หอม มาดูวันนี้ เอ้
<laughs>
ย zucchini onion
Garlic.
garlic
Yeah. And I put just a couple of broad beans in because that's all I had. And that Megan likes broad beans too, yeah. Just to use them up. And then I put tomato and cheese on the top. Just something different. <laughs>
วันนี้แม่ทำกับข้าว ลูกสาวเกรแฮมคนโตจะมากินข้าวด้วย แกก็จะตื่นเต้นก็จะทำโน่นทำนี่ นี่ แล้วก็อันนี้ โอ้
Just
ขาแกะ Big lamb.
some fat.
This what you put is a butter, just butter.
Yep. Yeah, but just a little bit of butter. That browns it. Makes the skin crisp. I'll put it in the oil in a minute and put it in the oven and cook it very slowly.
ทำให้ หนังมันกรอบ อันนี้ฟักทอง
Put mint sauce on it.
pumpkin อันนี้จากสวนของพ่อนะ แล้วก็มัน แล้วก็นี่บีทรูทอันนี้ก็จากสวนโอเค อันนี้เตรียมจะอบเนื้อ ใส่น้ำมันโอเค
I've got olive oil too, but
จะสังเกตได้ว่าแต่ละบ้านเนาะของฝรั่งเขาจะมีเครื่องล้างจานแล้วก็เตาอบ แล้วน้ำทุกก๊อกก็จะมีน้ำร้อนน้ำเย็น แต่ที่นี่กินน้ำฝน
Get the oil hot.
อ๋อเขาก็จะวอร์มน้ำมันให้ร้อนก่อน โอเค
Have to have the oil hot. Has to be hot.
บ้านย่าสะอาดมาก 2 อาทิตย์ก็จะมีคนมาทำความสะอาดให้1รอบ ทำความสะอาดทั้งหลังเลยทุก2อาทิตย์
Got beetroot?
ยำยำ
Little ones, only little ones, but
ชิ้นเบอร์เริ่มเลย แกะ เมื่อวานไปชิมไวน์มาก็นี่แหละ ได้อันนี้มาขวดหนึ่ง 30 ดอลลาร์ 3 2 6 600 600 700 กว่าบาท ขวดนี้ 700 กว่าบาท ใส่เตาไปแล้วก็รอให้มันร้อน ช่วงระหว่างรอก็เดินสำรวจบ้าน อันนี้เป็นห้องนอนแม่ ห้องนอนแม่กับพ่อก็แยกกันนอน อันนี้เป็นห้องอาบน้ำ ก็จะไม่มีส้วมอยู่นี่นะคะ อาบน้ำอย่างเดียวค่ะ แล้วก็จะมีเครื่องทำความร้อนอยู่ตรงนี้ เวลาจะอาบน้ำทีก็เป่าที อันนี้อีกห้องหนึ่ง ห้องนี้เอาไว้เป็นห้องนั่งคุยกัน ไม่ได้ใช้เลยบ้านหลังใหญ่แต่ห้องก็ไม่ได้ใช้อะไร ไม่ได้ใช้ อันนี้ก็เป็นอีกห้องหนึ่ง ห้องรับแขก ห้องเก็บของ ของเยอะ ในตู้ไม่มีอะไรเลย มีแต่จาน เยอะมาก อันนี้ห้องนอนเราที่เขาจัดไว้ก็จะรกๆนิดนึง ก็นอนที่นี่ บ้านที่นี่ส่วนใหญ่เขาจะติดถนนกันนะ นี่ เขาก็จะติดถนนกันอย่างนี้ ทุกที่ถนนไปทุกที่แล้วก็ถนนก็รื้อม่านให้ดู นี่ จะติดถนนกันอย่างนี้ บ้านฝั่งตรงข้ามขาย ถูกหวยบ้านเราก็ซื้อไม่ได้หรอก ตังค์ไม่พอ โอ้ วันนี้แดดดี เดี๋ยวไปดูผ้าหลังบ้านก่อน ห้องน้ำจะอยู่อีกข้างนอกออกไป โอ้ แดดดี อีกห้องหนึ่งก็อยู่ตรงนู้น อย่างให้อีกสองแถว ห้องซักผ้าจะอยู่ตรงนี้ ห้องซักผ้าห้องน้ำ ห้องโน้นห้องดูทีวี อันนี้พ่อใหญ่ออกไปหลังบ้านมา
We've got on March.
March. Oh, that's gone.
We're changing it because it's
March is finished.
now August tomorrow.
2 years, peaceful end to the crisis in the country. It follows an ultimatum issued by the West African regional bloc, warning coup leaders to reinstate the president within one week or face military action.
อันนี้ห้องดูบอล อันนี้ก็จะเป็น ห้องอาบน้ำ ของ พ่อกับแม่ แยกกันอาบ
Ahmed Idris reports from Abuja in neighbouring Nigeria.
March. July.
พ่อใหญ่ก็นั่งทำงานอยู่นี่ โอ้ แดดดี
No, I suppose. Couple of them nice though, shame.
ดูนอกบ้านกันดีกว่า
Yeah. Sun.
อันนี้ก็จะมีโต๊ะไว้นั่งอาบแดดกัน อู้ แดดดีแท้วะ
Oh, this is
อ๋อ แดดดี นี่มีต้นไม้ นี่จะทางไปหน้าบ้าน อันนั้นรถพ่อใหญ่เช่ามาอาทิตย์ละ10,000 บริษัทเช่าก็จะมีต้นไม้ร่มรื่นอยู่ แล้วที่นี่ก็จะมีขยะให้บ้านละ2ถัง อันนี้รถสำหรับไปแคมปิ้งของพี่ชายจอดไว้ อันนี้ก็จะเป็นโรงที่เก็บของสมัยก่อนเขาแบบ มีซ่อมรถซ่อมอะไรที่บ้านเกือบทุกหลังที่นี่นะ บ้านเขาจะมีโรงเก็บรถอะไรเงี้ยใหญ่ๆ เก็บรถเก็บอุปกรณ์เครื่องออกกำลังกายแล้วก็ หลายๆอย่าง ห้องเก็บของเอาง่ายๆ เรือเสื้อผ้าก็จะตากงี้ เวลาเราแขวนเสร็จใช่ไหมก็จะมีรอกตรงนี้ก็จะหมุนหมุนขึ้นไป เวลาลงมานี่มันก็จะหมุน มันก็จะหมุนไปอย่างงี้ หมุนไปรอบๆ เพื่อให้ผ้าแห้งเร็ว นี่ก็จะหมุนอย่างงี้ อันนี้ก็ลานผัก อันนี้แท้งน้ำฝน นี่ก็เป็นห้องอีกห้องนึงเก็บของ เขาก็จะปลูกผักก็จะเพาะอย่างนี้ก่อนเหมือนบ้านเรา แต่ที่นี่ก็จะมีหลังคา มีอะไรอย่างนี้ เพราะว่าหมอกมันแรง หญ้าพวกนี้ก็แถวนี้หาไม่ได้หรอก ต้องไปซื้อมา เป็นหญ้าที่เขาให้วัวกินอะไรกินเงี้ย เอามาคลุมผัก สนามหญ้าอีฉันตัดเองค่ะ นี่ฉันปลูกผักเอง มีปลูกไว้ตรงนี้ กระหล่ำเขาสวยสวยสูนี่ หัวเริ่มเลยนี่ กอดกันดีมากเพราะอากาศมันหนาว และส้มก็ยังดกเลย อันนี้ส้มแมนดาริน ต้นเดียวนี้ก็กินกันไม่ไหวแล้ว แล้วนู่นเป็นเลมอน บีทรูทที่เห็นเมื่อกี้ก็เอามาจากตรงนี้แหละ ในสวนตรงนี้แหละ คนแก่เนาะอยู่2คน นี่ก็เป็นผักสตรอเบอรี่ ปลูกแค่นี้เขาก็ได้กินแล้วเนี่ย ต้นอะไรวะเนี่ย แล้วต้นไม้ไม่ค่อยจะลงดินนะ เขาจะเอาใส่แต่กระถางกัน อันนี้เป็นถั่ว นี่ผักขม ผักขม อันนี้เป็นแครอท แครอท อันนั้นก็เป็นบีทรูท แล้วก็สปริงออเนียน พูดง่ายๆ หอม ต้นหอม โอ้ย ต้นหอมบ้านเขาสู นี่ด้วยต้นหอมบ้านเขาสูเบิ่งก้านนะ ก้านเบ้อเริ่มเลย ก้านเบ้อเริ่มเลยต้องคุมไว้นกมันเยอะ แล้วก็ผักอะไรไม่รู้เหมือนกัน นี่ก็เป็นกะหล่ำ ชอบอยู่อย่างหนึ่งกะหล่ำบ้านเขานะปลูกแบบหัวมันใหญ่แล้วก็โอ้โหกรอบแล้วก็ ลูกมันแม่กอดกันดีดี นี่ก็เป็นสาระแหน่ มิ้นท์ อันนี้เขาคล้ายๆตังโออะกูจำไม่ได้ว่าเป็นชื่อเขาเรียกอะไรวะ นี่ เขาซื้อมาแล้วเขาตัดเอารากมันมาวางไว้ มันก็ได้กินนะบ้านเขาวางอะไรก็ได้กิน ต้นกล้วยแต่ก่อนมีตรงนู้นวางไว้ตรงนู้น ต้นกล้วยตรงนู้นเยอะมากเขาตัดออก เห็นไหม จะเห็นได้ว่าเขาไม่ลงดินกัน ลงกระถางเขาบอกดูแลง่าย พาสเล่ อันนี้คือพาสเล่ เดี๋ยวไปบ้านจะลองปลูกมันจะขึ้นให้เราหรือเปล่าวะ สับปะรดนี่ อย่างนี้ได้กินนะคะ ปลูกขึ้นด้วย อันนี้ถังเก็บน้ำ จริงๆเขากินน้ำฝนกัน ไปเลาะหลังบ้านก่อน ในโซนข้างบ้าน โอ้ ดอกไม้ดอกใหญ่ นี่ดอกเบ้อเริ่มเลย ดอกใหญ่มาก อันนี้ก็ดอกไม้ ดอกใหญ่จริง สวยมาก เห็นเป็นถังอันนี้ที่ทำความร้อน นี่แทงน้ำ เห็นไหม ลมมาหมุน ที่ตากผ้าก็จะหมุน ร่มรื่น ที่นั่งตากแดด ที่นี่เขาจะไม่ถอดรองเท้ากันหรอกสูจะบอกให้
We should be walking out in the sun.
เออ
All right, Shahid, thank you for that.
กลับมาที่ ครัวอ๋อ โทมาโต้
Alternatively,
Haven't got to put cheese on yet.
perhaps his email address that I could
อ๋อ
pop some information through to him and try and follow up on another day if he's got a
Not yet.
กระเทียม
busy, busy schedule at the moment. Would that be okay?
It's sharp.
กระเทียม
It's very sharp.
<laughs> ถูกใจใหญ่ ซื้
Okay, yep.
อมีดมาให้ ถูกใจใหญ่ จะชอบต้นไม้ชอบของกระจุกกระจิก อันนี้คือบริษัทของแฟนที่ทำงานอยู่ e-coach Manager เกี่ยวกับเว็บไซต์ท่องเที่ยวนี่แหละ จานกงจานแก้วเยอะ แล้วก็มีอันนี้เครื่องทำความร้อน อยู่ตรงกลาง บอกให้เอากลับไทยบอกโอ้ยเอากลับไม่ได้ อันนั้นก็เครื่องทำความร้อน เดี๋ยวมาดูตอนสุก